ตั้งแต่เราได้พบกัน ผ่านคืนวันทั้งร้ายดี
สาววาสนาหาทรัพย์ทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนงอารี วิบูลย์กุลค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวดารณี ภูมิสุนทร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษริน ศรีสุขผู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมยุราอินไขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิตากันไดค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพลชุมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญทัยการบรรจงค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนาง suporn siangloed ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ได้
มา ไปก็นะคะ สวัสดีค่ะเชิญด้านในก่อนค่ะเชิญนั่งเลยนะคะ สวัสดีค่ะเชิญด้านในก่อนค่ะเชิญนั่งเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปข้างในก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ที่มาช่วยงานน้องเกดคะขออนุญาตถ่ายรูปให้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะหนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านคู่บ่าวสาวเลย
รักกันไปนานๆ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ